กฏแห่งกรรม เรื่อง สงบสุขดับกิเลสในกองทุกข์ สาธุชนทั้งหลายจงน้อมนึกระลึกถึงพระพุทธคุณ พระธรรมคุณ พระสังฆคุณ เป็นอารมณ์อยู่เป็นอาจินว่า การที่เราทั้งหลายได้รับความสุขกันทุกวันนี้ ทั้งที่เป็นส่วนบุคคล ทั้งที่เป็นส่วนรวม ส่วนน้อยส่วนใหญ่ ตลอดจนทั้งโลกใบนี้ มีความสุขอยู่ได้เพราะพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ทรงแสดงคำสั่งสอนโดยมีพระสงฆ์ผู้ปฏิบัติดี เป็นผู้ปฏิบัติตามคำสั่งสอนของพระพุทธองค์ และในทุกๆคนที่ได้ปฏิบัติตามคำสั่งสอน พากันเผากิเลสจึงทำให้กิเลสนี้ไม่มีฤทธิ์เดชมากนัก จึงได้พากันมีความสุขมากขึ้น สุขน้อยบ้าง มากบ้างตามที่ตนเองจะเผากิเลสได้ ในสมัยใดกิเลสกำเริบขึ้น ในสมัยนั้นเกิดความเดือดร้อนไปทั่ว เช่น เกิดการเบียดเบียนประทุษร้ายซึ่งกันและกัน เบียดเบียนตนเอง เบียดเบียนผู้อื่นให้เดือดร้อน ตั้งแต่ส่วนน้อยจนถึงส่วนใหญ่ตามลำดับ อย่างเช่น ในวาระที่เกิดสงคราม อาจจะเป็นสงครามโลกครั้งที่เท่าใดก็ตาม ที่แล้วมาเหล่านี้ ล้วนเป็นการระเบิดของตัวกิเลสก่อนทั้งสิ้น เมื่อตัวกิเลสระเบิดขึ้นแล้ว อาวุธต่างๆก็พากันระเบิดตามมา มีการเบียดเบียนซึ่งกันและกัน เสียหายล้มตายกันมากมายในแต่ละครั้ง แต่ถ้าไม่ถึงสงครามโลก เป็นสงครามเฉพาะถิ่นก็มี ซึ่งก็จะเป็นการที่จะทำลายล้างซึ่งกันและกัน เป็นการส่วนตัวได้ แต่ถ้าหากว่ากิเลสกำเริบขึ้นในแต่ละบุคคล กิเลสจะสงบลงได้ด้วยอำนาจของการปฏิบัติตามพระธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธองค์ เป็นส่วนศีล เป็นส่วนสมาธิ และเป็นส่วนปัญญา แล้วก็จะทำให้กิเลสนั้นสงบลงน้อยบ้าง มากบ้าง ทำให้การเบียดเบียนซึ่งกันและกันน้อยลง มากบ้างน้อยบ้างได้เช่นกัน เพราะฉะนั้น พระพุทธศาสนานี้จึงเป็นประโยชน์ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงเป็นผู้มีพระคุณแก่โลกใบนี้เป็นอันมาก ก็ขอให้สาธุชนทั้งหลายทุกๆท่าน น้อมระลึกถึงพระพุทธคุณ ซึ่งรวมเข้าก็เป็นพระพุทธเจ้าเป็นพระพุทโธ คือเป็นผู้ตรัสรู้แล้ว แสดงถึงพระปัญญาคุณ ผู้ที่บริสุทธิ์แล้ว แสดงถึงพระบริสุทธิคุณ มีพระกรุณาดังห้วงทะเลหลวงแล้ว นี่แสดงถึงพระกรุณาคุณ เพราะฉะนั้น พระปัญญาคุณ พระวิสุทธิคุณ พระกรุณาคุณนี้ จึงเป็นพระคุณสรุปของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ซึ่งเป็นพระคุณที่ไม่มีประมาณ ดังที่มีบทสวดที่ว่า อัปปมาโนพุทโธ พระพุทธเจ้าไม่มีประมาณ อัปปมาโนธัมโม พระธรรมไม่มีประมาณ อัปปมาโนสังโฆ พระสงฆ์ไม่มีประมาณ คือมีพระคุณไม่มีประมาณนั่นเอง ฉะนั้น สาธุชนทั้งหลายจึงได้พากันอยู่ด้วยความสงบสุข จึงขอให้ได้พากันปฏิบัติตามที่ทรงสั่งสอนและโดยปริยาย คือทางอันหนึ่ง ธรรมะที่พระพุทธองค์ทรงสั่งสอนนั้น มีลักษณะดังที่เราทั้งหลายได้ทราบกันอยู่แล้วโดยทั่วไปว่า ทรงสั่งสอนเพื่อให้รู้ธรรมะที่ควรรู้ควรเห็น ทรงสั่งสอนมีเหตุผล อันผู้ฟังอาจตรองตามเห็นจริงได้ ทรงสั่งสอนมีปาฏิหาริย์ คือผลของผู้ปฏิบัติ ก็ย่อมได้รับผลตามสมควรแก่การปฏิบัติ ข้อที่ว่า ทรงสั่งสอนเพื่อให้ผู้ฟังรู้แจ้งเห็นจริง ในธรรมะที่ควรรู้เห็นนั้น ธรรมะที่ควรรู้เห็นที่ทรงสั่งสอนก็คือ ทรงแสดงธรรมะที่กาย อัญญาวานาคืบ มีสัญญา มีใจ ของทุกๆคนนี้เอง ดังที่ได้ตรัสไว้แก่ โรหิตสะเทพบุตร ความว่า พระองค์ทรงบัญญัติโลก ทรงบัญญัติโลกสมุทัย เหตุเกิดโลก ทรงบัญญัติโลกนิโรธ ความดับโลก ทรงบัญญัติโลกนิโรธคามินีปฏิปทา ข้อปฏิบัติให้ถึงความดับโลก ที่กายอัญญาวานาคืบของทุกๆคนนี้เอง เพราะฉะนั้น ธรรมะจึงเป็นธรรมะที่เราสวดสรรเสริญ พระธรรมคุณกันอยู่ว่า สันทิฏฐิโก เป็นธรรมะที่ทุกคนเห็นได้เอง อากาลิโกไม่ประกอบด้วยกาลเวลาดังนี้เป็นต้น ก็เพราะว่าทรงแสดงที่กายอันยาวานาคืบของทุกๆคนนี้ เมื่อทุกคนได้ฟังคำสั่งสอนของพระพุทธองค์แล้ว น้อมใจเข้ามาพิจารณาดูธรรมะที่กายของตัวเอง คือที่กายใจหรือที่นามรูปหรือที่ขันธ์ห้า หรือที่กายของตัวนี้ ก็จะเข้าใจธรรมะที่พระองค์ทรงสั่งสอนได้ แต่ถ้าทรงแสดงธรรมะในภายนอก ทุกคนก็ไม่สามารถจะตามรู้ตามเห็นได้เพราะเป็นภายนอก แต่ว่าทรงแสดงธรรมะที่เป็นภายใน ทุกคนจึงตามรู้ตามเห็นได้ เพราะทุกอย่างเป็นมูลฐานของธรรมะที่ทรงแสดงนั้น อยู่ในกายของทุกๆคนนี้แล้ว คือที่กายใจของทุกๆคนนี้ ไม่ได้อยู่ที่อื่นเลย จึงสามารถรู้ตามได้เห็นตามได้ปฏิบัติได้เช่นเดียวกันกับตำราของแพทย์ ตำราแพทย์ทั้งเล็กทั้งใหญ่ทุกอย่างนั้น ย่อมมีมูลฐานอยู่ที่ร่างกายของมนุษย์นี้เท่านั้นไม่ได้อยู่ที่อื่น เพราะว่าแพทย์นั้นรักษาโรคที่ร่างกายของมนุษย์ โรคที่เกิดที่ร่างกายของมนุษย์เท่านั้น เพราะฉะนั้นตำราแพทย์จึงอยู่ที่ร่างกายของมนุษย์ แต่ว่าพระพุทธศาสนานั้นโดยตรงอยู่ที่จิตใจของมนุษย์ เพราะว่าธรรมะที่ทรงสั่งสอนทั้งสิ้นทั้งที่เป็นปริญญาตัพพธรรมธรรมะที่พึงกำหนดรู้ ที่เป็นปหาตัพพธรรม ธรรมะที่พึงละ ที่เป็นสัจฉิกาตัพพธรรมธรรมะที่พึงกระทำให้แจ้ง และที่เป็นภาเวตัพพธรรม ธรรมะที่พึงอบรมให้เกิดมีขึ้นอยู่ที่จิตใจพร้อมทั้งกายวาจาของทุกๆคนนี่แหละ แต่ใจเป็นมูลฐานอันสำคัญยิ่ง เพราะฉะนั้นจึงได้ตรัสไว้ว่า ธรรมะทั้งหลายมีใจเป็นหัวหน้ามีใจเป็นใหญ่สำเร็จที่ใจ จิตใจนี้จึงเป็นสิ่งสำคัญ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงสั่งสอนให้ผู้ปฏิบัติ ปฏิบัติในศีลตั้งต้นด้วยศีลทางกายทางวาจา แล้วก็ออกจากใจ ให้ทำสมาธิที่ใจ ให้ทำปัญญาที่ใจ พร้อมทั้งกายวาจา จึงอยู่ที่กายใจของทุกๆคนนี่เอง การปฏิบัติก็ปฏิบัติกายใจนี้ให้เป็นศีลให้เป็นสมาธิให้เป็นปัญญานี่เอง ดังอานาปานสติ สติกำหนดรู้ ลมหายใจเข้าออกทรงแสดงไว้ในสติปัฏฐานสี่คือ ตั้งสติพิจารณากาย ตั้งสติพิจารณาเวทนา ตั้งสติพิจารณาจิต และตั้งสติพิจารณาธรรมะ และตลอดจนถึงหมวดธรรมะอื่น มีโพชฌงค์เป็นต้น สำหรับในหมวดอานาปานสตินี้ เป็นหมวดนำที่กล่าวมาแล้วเราทั้งหลายจึงสามารถปฏิบัติได้ดังที่สั่งสอนเอาไว้ตั้งต้นแต่ให้ไปสู่ป่าสู่โคนไม้สู่เรือนว่าง อันหมายความว่าอยู่ที่อันสงบสงัดตามแต่จะพึงหาได้เพื่อให้เป็นกายวิเวกสงัดกาย เมื่อเป็นกายวิเวกสงัดกายแล้ว จึงสามารถจะปฏิบัติจิตวิเวก ปฏิบัติให้สงบจิต อุปธิวิเวก สงบกิเลสได้ไปตามลำดับ เพราะฉะนั้นเมื่อได้ที่สงบสงัด ก็ถือได้ว่าสงบสงัดได้ก็น้อมจิตเข้ามากำหนดดูลมหายใจเข้าออกของตนเอง ที่หายใจเข้ารู้ หายใจออกรู้ หายใจเข้าก็ให้รู้ หายใจออกก็ให้รู้ แล้วก็มาถึง หายใจเข้ายาวก็รู้ หายใจเข้ายาว หายใจออกยาวก็รู้ หายใจออกยาว ต่อไปคือหายใจเข้าสั้นก็รู้ว่าหายใจเข้าสั้น หายใจออกสั้นก็รู้ว่าหายใจออกสั้น ต่อไปคือรู้ที่กายทั้งหมดที่ลมหายใจดังกล่าว หายใจเข้า หายใจออก สุดท้าย คือระงับกายสังขาร เครื่องปรุงกาย หายใจเข้า หายใจออก อันหมายความว่ากำหนดอยู่ที่ลมหายใจเข้าออก แต่ว่าทำลมหายใจเข้าออกให้สงบ อันที่จริงนั้นเมื่อกำหนดลมหายใจเข้าออก จิตก็จะเป็นสมาธิขึ้น ใจก็จะสงบ เมื่อใจสงบกายก็จะสงบ เมื่อกายสงบ ลมหายใจเข้าออกก็สงบไปเอง โดยเราไม่ต้องไปคิดทำให้สงบ หรือตั้งใจทำให้สงบ แต่เมื่อทำสมาธิแล้วใจสงบกายก็สงบ ลมหายใจเข้าออกซึ่งเป็นกายอย่างหนึ่งก็สงบตามไปด้วย สมาธิละเอียดเข้า ลมหายใจก็ละเอียดเข้ามา จนถึงรู้สึกเหมือนไม่มีหายใจ แต่ความจริงนั้นยังหายใจอยู่ เป็นแต่เพียงว่าเมื่อกายสงบที่สุดลมหายใจก็สงบ เหมือนไม่หายใจเท่านั้น เพราะฉะนั้นไม่ต้องตกใจ กำหนดดังนี้เรียกว่าเป็นการทำอานาปานสติ ในหมวดที่เรียกว่ากายานุปัสสนาสติปัฏฐาน ต่อจากนั้นก็ให้กำหนดเวทนาที่บังเกิดขึ้นในขณะที่ปฏิบัติอยู่นั้น ก็จะมีปีติก็ให้รู้ มีสุขก็ให้รู้ ให้รู้ว่าปีติสุขนี้เป็นจิตสังขารเครื่องปรุงแต่งของจิต ให้ตั้งใจสงบจิตสังขารที่ลมหายใจเข้า ลมหายใจออก ดังนี้ก็เป็นการปฏิบัติในเวทนานุปัสสนาสติปัฏฐาน และต่อจากนั้นก็ให้กำหนดจิต กำหนดตัวจิต กำหนดตัวปราโมทย์บันเทิงของจิต กำหนดจิตที่ตั้งมั่น คอยเปลื้องจิตเมื่อจิตเกิดราคะโทสะโมหะ เมื่อจิตฟุ้งซ่านออกไปก็ให้ระงับเอาไว้ นำจิตเข้ามาให้สงบอยู่ ปลดเปลื้องจิตอยู่เสมอไม่ให้จิตฟุ้งซ่าน เป็นจิตตานุปัสสนาสติปัฏฐาน ต่อจากนั้นก็กำหนดอนิจจังคือไม่เที่ยง อันเป็นตัวปัญญา กำหนดขันธ์ห้านามรูปไม่เที่ยง ก็กำหนดลมหายใจเข้าออกนั่นแหละว่าไม่เที่ยง ตัวลมหายใจเข้าออกเป็นรูปรู้ลมหายใจเข้าออกเป็นนาม รู้นามรูปที่ว่าไม่เที่ยง รู้นามรูปว่าไม่เที่ยง จิตไม่ติดในกายใจเป็นวิราคะ เกิดนิโรธคือความดับดับความติดความยินดีดับความรักความชังความโกรธความหลง และสงบสงัดจากกิเลส จิตจะเปลื้องออกจากความยินดียินร้ายทั้งปวง นี่เป็นธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐาน การปฏิบัติดังนี้เมื่อรวมแล้วก็เรียกว่าเป็นสติปัฏฐาน4ชั้น ชั้นละ4ข้อชั้นกาย4ข้อชั้นเวทนาอีก4ข้อชั้นจิตอีก4ข้อ ชั้นธรรมะก็4ข้อเช่นกันเป็นอานาปานสติ16ชั้น นี่กล่าวโดยย่อตามที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ทรงสั่งสอนเอาไว้ เพราะฉะนั้นหลักอันนี้จึงเป็นหลักที่สาธุชนผู้ปฏิบัติทั้งหลายควรถือปฏิบัติได้ ตามที่พระพุทธองค์ทรงสั่งสอนไว้เป็นประโยชน์เป็นไปด้วยความดับกิเลสในกองทุกข์ตามคำสั่งสอนของพระพุทธองค์ ในที่สุดนี้ จึงขออนุโมทนาสาธุการ ขออำนาจบุญกุศลทั้งหลายที่ท่านได้ปฏิบัติทั้งในด้านทานศีลภาวนา จงอภิบาลรักษาทุกๆท่านให้เจริญอายุวนะสุขภละ ให้พ้นทุกโศกโรคภัยอันตรายให้ถึงความสุขความเจริญในธรรมะยิ่งยิ่งขึ้นไปนั่นเอง ช่วยกดติดตามและกดแชร์คลิปนี้เพื่อให้ธรรมะเป็นทานได้บุญจากการให้สาธุเจริญในบุญขอบพระคุณสวัสดีครับ